ครับสวัสดีกันแล้วแล้วนะครับ กลับมาอยู่กับผมในช่อง MR.O OAKER กันแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับการ reaction เพลง วันนี้ผมจะมา reaction เพลงกัมพูชาอีกแล้วนะครับของค่าย Noly Records นะครับผมเป็นเพลงที่ชื่อชื่อชื่อเป็นกัมพูชา แต่ว่าได้ไปอ่าสืบหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ว่าเป็นชื่อที่เกี่ยวกับอ่าค่ายรถไถอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าการค่ายรถไถไปแต่งงานได้ปะนี้นะครับเออที่ว่าไปดูดูมานะครับผมอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาแล่ว่าเนื้อเพลงข้างในจะเป็นยังไง หรือว่าทำนองเพลงจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะครับถ้าหากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย Let's go
มาไม่เป็นแค่ Official Audio นะครับ ไม่ได้มาเป็นแบบ Music Video ก็ฟังเสียง
ដូចចាក់ពីខ្នងធ្លុះដល់បេះដូងធ្លាយរហូតដល់ថ្លើម
อารมณ์มันแบบมันเพลงลูกทุ่งอ่ะ
ស្នេហ៍ ដែលអូន ផ្ដើម អូនក៏បាញ់ចំដោយមិនបានត្រៀមមិនបានប្រាប់បងឲ្យកាចិនសងសកទៅបានឲ្យបងស្ទើរឈួតស្ទើរជាដឹងទេថាបេះដូងបងនេះក្រុមគ្រារងចាំ
เออ ให้อารมณ์มันแบบมันกุ้งสุธิราชบ้านเราไหมนะเออไม่รู้นะผม
សន្យា តាំង ពីដើមមកបងធ្វើ គ្រប់យ៉ាងព្រោះតែការស្រឡាញ់អាហារឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់របស់ល្អល្អទិនដល់អូនមុនគេអ្វីដែលរូបអូនថាចង់បានបងមិនដែលប្រកែកមិនដែលមានពីងថាទេអូនថាមនុស្សដែលរូបអូនចង់ក្បែរគឺជារៀមរាបងវម៉ែឲ្យគាត់លក់គោយន្តទុំគ្រាន់ធ្វើជាតូនដើម្បីដណ្ដឹងស្រីម៉ែក៏ព្រមកូនធ្វើតាមសំដីតែអ្នកបដូរផ្លាស់ថ្មីគឺស្រោចចូលនៃបំពេញសន្យាមកពីបងមិនល្អឬរូបបងក្រឬអូនសវ៉ាស្ងាត់ស្ងាត់ឬសំឡេងភ្លេងការគេជាអ្នកណា
ประมาณเนี้ย
អចាយ៉ាងវៃឯណាពីសម្បត្តិនៅរូបអូនស្មន់យកបងធ្វើប្តីតែពេលនេះប្តីអូនជាសេដ្ឋីប្រយ័ត្នណាអូនគេគង់ដងដៃទាំងភ្នែកដល់ដីក៏លែងមាននាងជូតឲ្យឈាមលីទឹកភ្នែកផ្ញើទៅចងដៃថ្ងៃមង្គលជីវ៉ាដៃកណ្ដប់ស្រាចង់នោះបាញ់ផ្កាផ្ទុយពីកូនកំឡោជូនពរឲ្យអូនបានក្តីសុខឈប់កុហកឈប់ក្បន់រៀនរស់ធ្វើជាមនុស្សស្មោះតែបើគេក្បត់អូនវិញនោះទុកជាវេនកម្មអងវម៉ែឲ្យគាត់លក់គោយន្តទុំគ្រាន់ធ្វើជាតូនដើម្បីដណ្ដឹងស្រីម៉ែក៏ព្រមកូនធ្វើតាមសម្ដីតែអ្នកបដូរផ្លាស់ថ្មីគឺស្រោចចលណៃបំពេញសន្យាមកពីបងមិនល្អឬរូបបងក្រឬអូនសាវ៉ាស្ងាត់ស្ងាត់ឬសំឡេងភ្លេងការគេជាអ្នកណាអស្ចារ្យយ៉ាងវៃឯណាពីសម្បត្តិនៅរូបអូនស្មន់យកបងធ្វើប្តីតែពេលនេះប្តីអូនជាសេដ្ឋីប្រយ័ត្នណាអូនគេគង់ដងដៃទាំងភ្នែកដល់ដីក៏លែងមាននាងជូតឲ្យមកពីបងមិនល្អឬរូបបងក្រឬអូនសាវ៉ាស្ងាត់ស្ងាត់ឮសំឡេងភ្លេងការគេជាអ្នកណាអស្ចារ្យយ៉ាងវៃឯណាពីសម្បត្តិនៅរូបអូនស្មន់យកបងធ្វើប្តីតែពេលនេះប្តីអូនជាសេដ្ឋីប្រយ័ត្នណាអូនគេគង់ដងដៃទាំងភ្នែកដល់ដីក៏លែងមាននាងជូតឲ្យ ពាក្យចុងក្រោយដែលបងចង់ប្រាំបើគេធ្វើឲ្យរូបអូនឈឺចាប់ទោះបីបងស្លាប់ក៏មកមិនវិលវិញឡើយ។
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับเพลงที่ชื่อว่าอ่า ขายรถไถนะครับถ้าเป็นแปลไทยก็ภาษาเขมรผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดว่าอะไรนะครับอืมนั่นแหละอารมณ์เนื้อเพลงเป็นเหมือนเพลงลูกทุ่งบ้านเราเป็นเพลงแบบสไตล์ช้าๆฟังสบายออกแนวแบบอ่ากลิ่นอายของดนตรีพื้นบ้านอ่าผสมผสานกับดนตรีพื้นบ้านได้ปะเนี่ยเออฟังโอเคนะเหมือนเพลงลูกทุ่งเลยเหมือนแบบเพลงลูกทุ่งอกหักได้ปะเนี่ยเออฟังไปเรื่อยๆบางคนตัดทอนชีวิตได้กับความรักได้ปะเนี่ยเออนั่นแหละโอเคนะผมก็ ชอบอยู่เหมือนกันผมก็ฟังได้เรื่อยๆไม่มันรู้สึกแบบโอเคอ่ะเออมันฟังสบายหูเปิดแล้วฟังสบายดีได้ปะเนี่ยอืมก็เนี่ยครับก็ เนื้อหาในเพลงส่วนเนื้อหาในเพลงก็คือแบบไม่เข้าใจจริงๆว่าเขาจะว่ามันสื่อความหมายถึงอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เข้าใจภาษาของกัมพูชาหรือภาษาเขมรอ่านั่นแหละก็คือพยายามเดี๋ยวท้าคนกัมพูชาหรือว่าอ่าพี่น้องชาวเขมรที่ว่าพูดไทยได้แล้วสามารถแปลไทยได้ถ้าได้แลกคลิปวิดีโอของผมก็รบกวนช่วยแปลความหมายอ่าคร่าวๆให้ผมได้รับรับรู้รับฟังทักนิดเออผมจะได้รู้ความหมายของเนื้อเพลงว่าเออมันสื่อถึงอะไรนะครับผมอ่าได้ปะเนี่ยถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์คุยกันได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ข้างหลัง description ได้โอเคเลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวกาเจอกันคลิปวิดีโอหน้ากันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ